สวัสดีครับ จังหวัดราชบุรี เปิดให้มีการลงทะเบียนเพื่อขึ้นบัญชีสำรองผู้ค้าสลากจำนวน 100 ราย มีอายุของบัญชี 2 ปี หรือมีหนังสือแจ้งเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น คุณสมบัติของผู้สมัครก็เหมือนกับทุกจังหวัดที่ผมเคยแจ้งไปนะครับ คือมีอายุไม่ต่ำกว่า 20 ปี และไม่เกิน 80 ปี ส่วนอายุ 70 ปีขึ้นไปจะต้องมีใบรับรองแพทย์นะครับ ไม่เป็นคนวิกลจริต เข้ามาอยู่โดยมีชื่อในทะเบียนบ้าน ไม่น้อยกว่า 90 วัน ส่วนเงื่อนไขของผู้สมัครก็เหมือนกันนั่นแหละครับ เช่น สามารถขายสลากได้ด้วยตนเอง มีจุดขายสลากที่ได้แจ้งต่อสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ วิธีการรับสมัครของจังหวัดราชบุรี ให้จัดส่งทางไปรษณีย์แบบด่วนพิเศษเท่านั้น ย้ำนะครับ แบบด่วนพิเศษเท่านั้น โดยจะต้องจ่ายหน้าซองไปที่ที่ทำการปกครองจังหวัดราชบุรี วงเล็บว่ากลุ่มการเงินและบัญชีชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดราชบุรีหลังเก่า ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี รหัสไปรษณีย์ 70000 รับสมัครระหว่างวันที่ 22 ถึง 26 มีนา พุทธศักราช 2564 เอกสารที่จะต้องแนบส่งไปก็มีแบบคำร้อง สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชน และแผนที่แสดงจุดจำหน่ายอย่างละ 1 ใบนะครับ การคัดเลือกจะทำการจับฉลาก โดยต้องผ่านคุณสมบัติของทางจังหวัดก่อนนะครับ โดยเราสามารถดูรายชื่อผู้ผ่านคุณสมบัติทางเว็บไซต์ของจังหวัดราชบุรีได้ ตั้งแต่วันพุธที่ 7 เมษายน 2564 และอีกช่องทางหนึ่งก็คือป้ายประชาสัมพันธ์ของจังหวัด และจะทำการจับฉลากในวันที่ 9 เมษายน ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ที่ห้องประชุมกัลปพฤกษ์อาคารราชบุรีเกม โดยสามารถรับชมการถ่ายทอดสดทาง Facebook Live ของสำนักงานจังหวัดราชบุรีได้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนกว่าจะจบการถ่ายทอด และจะประกาศรายชื่อ ผู้ได้รับเลือกขึ้นบัญชีสำรองจำนวน 100 ราย ในวันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2564 ที่ป้ายประชาสัมพันธ์จังหวัด และทางเว็บไซต์จังหวัด ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับผู้ได้รับเลือกขึ้นบัญชีสำรองนะครับ สำหรับผู้ที่ไม่ได้รับเลือกก็รอลุ้นในรอบต่อๆไปนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ